ขึ้นเงินเดือนให้ผมด้วย โดยที่ผมไม่ได้เรียกร้องใด ๆ เลยเขาออกให้ทุกอย่างนะครับ ตั๋วเครื่องบินด้วยช็อปสนุกมากคือสนุกเกินไปด้วยซ้ำอยู่ที่นี่น่าจะไม่รอดเนี่ย มันเป็นปมชีวิตผมนะครับที่ตั้งแต่วัยเด็กอยากจะไปเรียนเมืองนอก แต่ว่าที่บ้าน ส่งไปเรียนไม่ไหว ความรู้สึกที่อยากไปใช้ชีวิต อยู่ที่เมืองนอก มันก็เลยยังอยู่ตลอดตั้งแต่เด็ก ตอนนั้นทำงานมา 9 ปีแล้วครับทำเอเจนซี่นี่แหละ ทุกอย่างกำลังไปได้ดีเลยนะครับ happy กับที่ทำงานมากๆ แต่ ผมอยากย้าย ผมมีความเชื่อว่าครีเอทีฟเนี่ยถ้าอยู่ที่ไหนที่เดียวนานๆเนี่ย มันจะเริ่มเป็น routine ละขับรถไป ที่ทำงานจากที่บ้านก็เส้นทางเดิม สิ่งแวดล้อมในออฟฟิศก็เป็นสิ่งแวดล้อมแบบเดิมๆเนี่ยโต๊ะทำงานเดิม เพื่อนร่วมงานเดิม AE ที่เราเกลียดก็คนเดิม มันก็ไม่สดใหม่แล้วครับ ก็มาคิดนะครับว่าถ้าเราย้ายเนี่ยจะย้ายไปไหน เราจำได้ว่าเรามีความฝันตั้งแต่เด็กว่าเราอยากไปเรียนเมืองนอกแล้วเราไม่ได้ไปเนี่ยแต่ด้วยวัยตอนนั้นเนี่ยที่คิดจะไป เมืองนอกก็แปลกๆนะอายุ 30 กว่าแล้วจะไปเรียนอะไรเมืองนอกอีก ก็เลยคิดว่าไปทำงานที่นู่นแทนดีกว่า เริ่มจากการ รวบรวมงานที่เราเคยทำแล้วเราก็ส่งเรซูเม่ไปเลยนะครับ ประมาณ 10 ที่ที่ผมส่งไปแท็กซี่ที่โตลอนโตนะครับ Saatchi and Saatchi ที่นิวยอร์ก Saatchi and Saatchi ที่โตเกียวด้วย DDB ฮ่องกง BBH ลอนดอน TBWA Chiat Day ลอสแองเจลิส อันแรกต้องช็อปสนุกกินอร่อยก่อน แล้วก็มีเอเจนซี่เก่งๆ อยู่ในเมืองนั้นสักนิดนึงก็ยังดี ผมชอบช้อปปิ้งมากตอนนั้นนะครับ ซื้อหมดทุกอย่างคือพอเราเป็น base art director เนี่ยเราก็ชอบดูอะไรสวยๆ พอเห็นอะไรที่มันดีไซน์ดีๆ สวยๆ อยากได้ไปหมด ทั้งหมดเนี่ยผมส่งไป 10 ที่นะครับ แล้วก็มีอยู่ 6 ที่เนี่ยที่มีการคุยอีเมลกันกลับไปกลับมา แต่เหลือที่เดียวเท่านั้นที่เขาจ้างทนายเลย ทนายจ้างทำไม จ้างก็เพื่อที่จะมาช่วยทำ work permit ให้เรานะครับ จะไปทำงานที่อเมริกาเนี่ยมันต้องมี work permit ซึ่งที่ที่เขาจ้างทนายแล้วก็คุยกับผมแบบจริงจังก็คือที่ Saatchi and Saatchi New York โอ้ตื่นเต้นมากครับ นอนแทบไม่หลับเลย เพราะว่ากลัวไม่ได้ไป คือเราอยากย้ายมาก พอจนตรอกมากๆ เราเครียดมากๆ โดยปกติเนี่ย ผมเป็นคนไม่ดูหมอ นะครับ ก็เลยไปหาหมอดู ดูประมาณ 4-5 คนเนี่ย ทุกคนบอกไม่ได้ไป บอกว่าดิวล่มแน่นอน แต่มีหมอคนเดียว ชื่อปุ๋ยที่ยืนยันมานะครับว่ายังไงผมก็น่าจะไปสำเร็จได้ไปทำงานเมืองนอกแน่นอน วันที่รู้ผลเนี่ยผมกำลังสัมภาษณ์ผู้ช่วยผู้กำกับอยู่เป็นน้องผู้หญิงคนหนึ่ง ขณะที่สัมภาษณ์อยู่เนี่ยนิวยอร์กโทรมาเขาก็บอกว่า I got good news for you เขาก็บอกว่าทาง work permit เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทางซาชิเรียบร้อยอนุมัติที่จะจ้างพนักงาน แล้วก็ขึ้นเงินเดือนให้ผมด้วย โดยที่ผมไม่ได้เรียกร้องใด ๆ เลย เขาบอกว่าบังเอิญ ตำแหน่งและ budget ที่มีเนี่ย เขาสามารถเพิ่มเงินให้ผมได้ แต่เขาก็ยืนยันมาว่าไม่ทำให้ you รวยนะ แต่ทำให้ you ใช้ชีวิตได้สบายขึ้น ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ นะครับ ไปนู่นเนี่ยค่าครองชีพแพงมาก Work Permit ที่อเมริกานะครับ มันจะมี 2 แบบ ตอนนั้นเนี่ยมันมี H1 Visa กับ O1 Visa H1 Visa สำหรับคนทั่วไปที่เป็นแรงงานต่างด้าวแล้วกันพูดง่ายๆ ว่าอยากไปทำงานที่อเมริกา ซึ่งปีหนึ่งมันจะมีโควต้าประมาณ 2,000 คน ซึ่งเดือน กุมภามีนาเนี่ยโควต้าก็หมดแล้ว เพราะคนจากทั่วโลกนะครับก็อยากจะไป แสวงหาอยากไปเสี่ยงโชคที่อเมริกาทั้งนั้น ทางทนายก็บอกว่าเหลือแค่ O1 เท่านั้นเนี่ยแต่ว่า O1 เนี่ยเป็นวีซ่าพิเศษออกให้กับคนที่มีความสามารถเฉพาะด้านเท่านั้น วิธีการก็คือเราจะต้องรวบรวมงานที่เราได้ award ทั้งหมดมานะครับ แล้วก็สถิติ record ต่างๆเนี่ยว่าได้สถาบันนี้รางวัลนี้กี่อันอะไรต่างๆเนี่ยรวบรวมมันอยู่ในไฟล์นะครับ แล้วก็ส่งพัสดุไปให้ทนายที่นู่น แล้วก็ส่งไฟล์ให้อีกทางอีเมลด้วยนะครับ 0 บาทครับ เพราะที่ Saatchi and Saatchi นิวยอร์กเขาออกให้ทุกอย่างนะครับ ตั๋วเครื่องบินด้วย แล้วก็โชคดีพอมันเป็นการบินข้ามประเทศ ตามกฎของบริษัทเนี่ยเขาจะให้ business class เลย ก็ผมกับภรรยาก็เลยได้บินฟรีนะครับ แล้วก็ค่าการย้ายภูมิลำเนาเนี่ยเขาก็ออกให้ทุกอย่าง ชีวิตที่อเมริกาเนี่ยพอไปอยู่ที่นู่นเนี่ยค่อนข้างเครียดนะครับ ภาระก็ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าผมยังเก็บบ้านที่เมืองไทยอยู่ เรายังต้องส่งเงินให้พ่อแม่ที่นี่ด้วยนะครับ มันก็เลยมันเครียด ก็เลยเป็นครั้งแรกที่นอนกัดฟัน กัดจนที่อุด หลุดตอนกลางคืนนะครับ บางทีนอนนอนอยู่แล้ว เอ๊ะมันอะไรเหมือนเศษอะไรอยู่ในปาก มันเป็นเศษที่อุดที่มันหลุด เรากัดจนมันแตก ต้องไปหาหมอฟันที่นู่นนะครับ แล้วก็ต้องทำ night guard แบบพวกนักบาสนะฮะ อย่างสเตฟเคอร์รี่ที่ชอบเคี้ยวๆเวลายิงลูกโทษนะฮะ สนุกมากครับ นิวยอร์กนี่เป็นเหมือน Center of the Universe คือแฟชั่น งาน art Big Event อะไรต่างๆเนี่ยผมก็เลยได้เห็นงานศิลปะดีๆ ที่คงไม่มีทางที่จะมาจัดที่เมืองไทยนะครับ ของ Banksy ของ Fail ของ Invader เนี่ยเห็นที่นิวยอร์กทั้งนั้นนะครับ ส่วนเรื่องแฟชั่นเนี่ยก็ทุกอย่างที่ limited เนี่ยมันจะต้องมี schedule ที่มันจะต้องไปลงที่นิวยอร์กแน่นอนนะครับ แล้วก็ถึงแม้ถ้าเราซื้อไม่ทัน ก็มีร้าน resale ดีๆ เยอะแยะที่นิวยอร์กมากมายนะครับ ทั้ง Flight Club ทั้ง Classic Kick นะครับ 10 Feet Single by Stella Dallas Gushers ครับเป็นของ General Mills Fruit Snack เป็นน้ำผลไม้ที่อัดแน่นอยู่ในตัวเยลลี่นะครับพอเราเคี้ยวเข้าไปปั๊บน้ำมันจะระเบิดออกมาเลย โจทย์ที่ได้รับมานี่ง่ายมาก คือทำยังไงให้ Gushers เนี่ยขนมเยลลี่ที่มีน้ำผลไม้อัดแน่นน่าสนใจและเด็กเด็กดูแล้วชอบ เด็กดูแล้วอยากกินนะครับพอเราได้โจทย์แบบนี้มาว่าทำยังไงให้ Gushers น่าสนใจเนี่ยเราก็ไปคิดเนื้อเรื่องเลยนะครับเหตุที่มันเกิดความหายนะหรืออุบัติเหตุก็แล้วแต่เนี่ยที่มันเกิดจากขนมที่มีน้ำผลไม้อัดแน่นอันนี้แหละ ก็เลยได้มาเป็น 2 เรื่องนะครับเป็น TVC ตอนนั้นที่แอร์อยู่ที่นิวยอร์กเนี่ยก็จะมีเรื่องแรกเนี่ยเราเกิดขึ้นในโรงเรียนนะครับเด็กเกิดอุบัติเหตุตัวชนกันแล้วหนึ่งในเด็กเนี่ยถือ Gushers อยู่พอดี มันก็เลยระเบิดทำให้เด็กอีกคนนึงคอหักเขาก็ไปว่าความกันในศาลเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็จะเป็นเรื่องเกิดขึ้นในห้องสมุด เด็กแอบเอา Gushers เข้ามากิน แต่มันแอบไม่ได้ เพราะมันเคี้ยวแล้วมันระเบิดออกมานะครับตอนหลังบรรณารักษ์มาเจอก็ริบและเอาเป็นของตัวเอง เวลาเข้าประชุมเนี่ยจำได้ว่าตอนที่ไปที่นู่นทำงานใหม่ๆเนี่ย ผมฟังออกประมาณ 40% คือแปลจนสมองเนี่ยเบลอแล้วปวดหัวไปหมดเลย เราก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นก็คือตกกลางคืนเนี่ยเราก็ดูพวกทอล์กโชว์ดูเกมโชว์ดูสารคดี ดูรายการดูอะไรต่างๆผมมันฟังเยอะๆนะครับมันก็ช่วยพัฒนา ผมโชคดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ background เนี่ยคือในวัยเด็กเนี่ยผมไม่ฟังเพลงไทยเลยจำได้ว่าตอนเด็กเล็กๆเนี่ยคุณพ่อจะเปิดพวกเพลงแบบ Rod Stewart Cliff Richard Deep Purple อะไรเงี้ยเราก็ฟังเพลงพวกนี้แล้วพอมันโตขึ้นเนี่ย เราก็เริ่มดูเนื้อเพลงที่มันมากับ ปกเทปนะครับเพลงไหนเราชอบมากๆเราก็อยากรู้ความหมาย มันก็เลยเหมือนกับว่าผมมีครูเป็นพวกเจมส์เฮดฟิลด์เคิร์ตโคเบนบิลลี่คอร์แกน แอ็กเซลโรส แอนโทนีคีดิสนะครับก็เป็นพวกวงต่างๆที่ผมฟัง พอไปที่นู่นมันก็เลยเหมือนเป็น background ให้เราพอจะต่อเรื่องภาษาอังกฤษได้นะครับประมาณ 6 เดือนเนี่ยผมว่าผมก็เริ่มเข้าใจในประชุมหนึ่งเนี่ยเราเริ่มเข้าใจ 80% ละ ผมว่าที่สำคัญนะครับเป็น trick สำหรับคนที่ไปใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกเนี่ยต้องพูดเยอะๆ แล้วพยายามคบคนไทยให้น้อย พูดภาษาไทยให้น้อยลงพูดภาษาอังกฤษเยอะๆ มีเพื่อนเป็นฝรั่งมากๆ มันจะบังคับให้เราใช้ภาษาเอง ในมุมมองผมเนี่ยการทำโฆษณา การทำการตลาดทำ advertising ก็แล้วแต่ marketing เนี่ย ถ้าเราไม่มี consumer insight เราไม่รู้หมายถึงในเชิงลึกว่าผู้บริโภคคิดยังไงชอบอะไรสนใจอะไรเนี่ยผมว่ามันยากที่เราจะทำอะไรให้มันโดนเขา จำได้ว่า meeting แรกเรา present งานลูกค้าที่เป็นฝรั่งเนี่ยเขาถามคำถามมาว่า how long have you been here พอผมขายงานเสร็จพอเราตอบไป 3 เดือนเนี่ยตัวผมเองเป็นลูกค้าผมฟังผมก็ไม่เชื่อจนรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วคุณจะมารู้จักผู้บริโภคที่ประเทศเราได้ยังไงคุณเพิ่งย้ายมา 3 เดือนเองก็เลยคิดว่าถ้ามีโอกาสเราต้องกลับที่นี่เราคงอยู่ยาวแล้วอาชีพการงานอาจจะไม่ดีพอเรารู้นะครับว่ายังไงเราก็ต้องกลับไปเมืองไทยทำงานนะอยู่ที่นี่น่าจะไม่รอดเนี่ย เราก็ต้องนิ่ง นะครับแล้วเราก็รอโอกาสให้มีบริษัทในไทยหรือ network ต่างชาติก็ได้อยากให้เรากลับไปทำงานที่สาขาในเมืองไทยจนกระทั่งผมจำได้ว่าเป็นที่ที่2นี่แหละที่เราสัมภาษณ์แล้ว happy กันทั้งสองฝ่ายนะครับผมก็เลยได้กลับมาที่ Y&R Thailand นะครับมาเป็น ECD ต่างกันมากครับการทำงานมันต่างกันทั้งวัฒนธรรมองค์กรแนวคิดลูกค้าทั้งฝั่งลูกค้าทั้งฝั่งเอเจนซี่แตกต่างกันหมดเลยถ้าอยากรู้ว่าแตกต่างยังไงเนี่ยติดตามในคลิปหน้าแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าแบบเจาะลึกให้ฟังขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้นะครับแล้วถ้าอยากรู้วิธีการคิดไอเดียอะไรแปลกๆด้าน Marketing หรือการทำโฆษณาเนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังอย่าลืมกด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาด